สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ผึ้งก็พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวที่ไร่หมุนเวียนกันค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศคือแบบเลิศมากเลยนะคะ เย็นสดชื่นแล้วอารมณ์คือแบบแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆ Hello guys, today I'm going to bring you guys to rice place. Wow, have lots of rice and also a lot of vegetable. So if you watch my video, you can see that last video we plant rice into the water, but here is different rice. So we plant into the mountain like this. And today I just come and looking for some vegetable and some mushroom into here. So today I come with my mom and my friend. So let's join me together. Let's go. ว้าว นี่นะคะก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดก็มีนะคะ แล้วนี่ก็คือเห็ดนะคะ ที่เรากำลังมองหาอยู่นะคะ Guys, this is what mushroom that we looking for. นี่นะคะ เก็บรัวๆเลยค่ะ นี่นะคะก็เยอะมากเลยนะคะ นี่ก็คือเพื่อนของเรานะคะ ยิ้มไปหนึ่งแฉะค่ะ แล้วนี่ก็คือผักกาดนะคะ คือเยอะมากเต็มสวนเลยนะคะ นี่ผักกาดคือไม่จำเป็นต้องไปซื้อในตลาดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมาเก็บในไร่ก็คือเยอะมากเลยนะคะ กินเต็มที่เลยนะคะ แล้วนี่ก็คือต้นมะนอยนะคะ นี่คือตำน้ำพริกคืออร่อยมากนะ เราจะกินลูกนะคะ ตอนนี้ยังไม่ออกลูกนะคะ นี่ก็คือต้นของเขาใบของเขานะคะ แล้วนี่ก็คือต้นข้าวค่ะ แล้วก็นี่คือต้นงานะคะ ยังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่ออกผลเท่าไหร่นะคะ นี่ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศข้างบนนะคะ จะให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่าความเขียวขจีของต้นข้าวนั้นมันเยอะ มันสวยงามมากจริงๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาขึ้นบนภูเขากันเลยนะคะ บนยอดเขากันดีกว่าค่ะ ไปดูว่าจะมีเห็ดหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ทางก็คือแบบชันมากเลยนะคะเพื่อนๆ ต้องเดินแบบระวังนะคะ ระวังจะเหยียบต้นข้าวนะคะ นี่นะคะก็อืมนี่นะคะก็ถึงยอดเขาอีกระดับหนึ่งแล้วค่ะ ก็เดินต่อกันเลยค่ะ ต้องตอนนี้เราเห็นกระท่อมอยู่ตรงนู้นนะคะ เราเห็นคุณป้าก็มานะคะ โอ้ย ระหว่างทางเราก็มาเจอกับต้นนี้นะคะ เขาภาษากะเหรี่ยงเราเรียกว่าเซเนแมนะคะ เขาจะทำแบบเหมือนห่อหมกอะ คือแบบกลิ่นแบบหอมๆอยู่นะคะ บางคนอาจจะเหม็นนะคะ แต่ว่าเยอะมากเลยค่ะ เต็มสวนเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆ เพื่อนเห็นไหมคะ คือเต็มสวนจริงๆเลยนะคะ แล้วก็คือลมแรงมากเลยนะคะ อากาศคือแบบดีๆเลยนะคะ นี่ อืม นี่นะคะต้นข้าวนะคะสวยมากเลยนะคะนี่แล้วผักกาดก็คือแบบเยอะมากเยอะจริงๆนะคะแต่ว่าแถวนี้ยังไม่ค่อยโตนะคะกำลังแบบเล็กๆอยู่นะคะนี่เดี๋ยวมาดูกันชัดๆหน่อยสินี่ว้าวสวยมากแล้วแบบน่ากินมากเลยค่ะ อือดูสิคะใบก็คือแบบเขียวขจีมากแล้วก็ลมก็คือแบบแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆแล้วคือแบบไม่ขึ้นแค่ต้นเดียวนะคะนี่แบบเยอะแบบเยอะมากจริงๆค่ะตอนนี้เราก็ในกระท่อมคุณป้ากันแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาพักผ่อนค่ะมาเม้าท์มอยนะคะตอนนี้คุณป้าก็ต้มน้ำชาให้ดื่มอยู่นะคะนี่ก็นั่งเม้าท์มอยคุยกันพักผ่อนนะคะไปไหนก็คือแบบต้องหยุดพักไปเรื่อยๆนะคะเพราะเราขึ้นดอยลงดอยนะคะก็แบบเหนื่อยอยู่นะคะอันนี้ก็คือนั่งพักผ่อนไปก่อนเนาะนี่นะคะก็ระหว่างที่เราพักอยู่นะเราก็มาเจอเจ้าบีโดโคเจ้าบีโดโคนะคะนี่เขียวอยู่ข้างบนเลยนะคะนี่นะคะแล้วก็นี่ก็คือการเก็บน้ำของชาวสวนนะคะนี่เต็มถังเลยนะคะและนี่ก็คือใบอันนี้กินได้นะคะแต่เพิ่งไม่รู้จักชื่อค่ะภาษากะเหรี่ยงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> และนี่ก็คือต้นอะไรไม่รู้นะคะก็แบบสวยมากแล้วคือดูสีสิคะสีชมพูออกขาวแบบอือเหมือนดอกไม้ก็ไม่ใช่นะคะเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอยู่ในป่าเนาะคือแบบสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่สีสันคือแบบน่ารักและเราก็เดินทางกันต่อเลยจ้าขึ้นดอยต่อนะคะนี่เราจะไม่ give up นะคะโอเคค่ะไปกันเรื่อยๆนะคะและบรรยากาศคือแบบช่วงนี้คือแบบเลิศมากเลยนะคะเพื่อนๆแบบเขียวขจีชื่นใจมากค่ะ
ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปกันเลยนะคะโอ้โหสูงมาก เห็นกระท่อมตรงนู้นไหมคะ คือแบบบนภูเขาสูงเลยนะคะนี่ โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ ก็ออกดอกแล้วนะคะนี่ ว้าว
ตอนนี้นะคะผึ้งก็ขึ้นไปสำรวจข้าวโพดนะคะก็เห็นว่าข้าวโพดก็คือเยอะมากเลยนะคะนี่ก็ให้คุณแม่ถ่ายให้นะคะแล้วก็มาเจอกับข้าวโพดที่แบบว้าวผมยาวมากแล้วนะคะนี่ก็คือผมสีผมคือแบบสวยมากเลยนะคะนี่สีออกแบบแดงๆเนาะแดงๆม่วงๆนะคะนี่มาดูกันนะคะชัดๆไม่ไม่ค่อยชัดอ่ะอืม นี่นะคะ ผมยาวมากนะคะ เมื่อก่อนผึ้งก็แบบจะมาเล่นผมข้าวโพดนะคะ แล้วก็มาดูสีนี้นะคะ ออกแบบชมพูขาวๆนะคะ สวยมากแบบใสๆอ่ะ อืม เพื่อนดูสิคะ ใครที่เคยกินข้าวโพดแต่ไม่เคยเล่นผมข้าวโพดบ้าง นี่นะคะ ผึ้งก็แบบมาย้อนวัยนะคะ มาถักเปียผมให้ข้าวโพดค่ะ <laughs> ตอนเด็กๆนะคะ ก็จะเล่นแบบนี้ตลอดเลยนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะนี่ และนี่ก็คือผลงานของเรานะคะ นี่สวยไหมคะ ก็เดินทางต่อกันเลยค่ะ เรามีเพื่อนร่วมทางเพิ่มอีกคนนึงค่ะ เพื่อนผู้ชายนะคะ นี่ ก็ไปเก็บผักกาดกันนะคะ โอเค ไปกันเลย
คือแบบใหญ่มากผักกาดอะไรก็ไม่รู้นะคะ คือแบบโอ้โห ผักกาดคือแบบเยอะมาก เยอะจริงๆเลยนะคะ เพื่อนๆมาดูกัน โอ้โห
ยาสบายดอ
แล้วคือแบบใหญ่มากเลยนะคะนี่ เต็มเลยนะคะนี่ ว้าว amazing เยอะจริงๆเลยนะคะ แล้วก็แบบใหญ่จัมโบ้มากเลยนะคะนี่ในสวนนี่คือออร์แกนิกมากๆเลยนะคะ เราจะไม่ใช้ยาตัวไหน ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะนี่ เราจะมาเก็บกันนะคะ โอ้โหคือแบบใหญ่มาก <laughs> นี่นะคะนี่ต้นเดียวนะคะ แล้วก็เก็บต้นนี้ต่อนะคะ
ตาอึมานี่
ว้าวใหญ่มากเลยนะคะนี่สามต้น
พ่อต้นลูกคนเนี่ย
ตอนนี้เราก็จะเก็บผักเรื่อยๆนะคะ เอาใส่ถุงดำเดี๋ยวเก็บให้นะคะโอเคอุ้ยต้นนี้คือแบบใหญ่มากนี่นะคะใหญ่มากเลยค่ะออร์แกนิกเลยนะคะอ่ะอุ้ยต้นนี้ก็ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆต้นนี้คือแบบ Amazing มากโอ้ยว้าวใหญ่มาก ก็เราก็จะไปเก็บกันเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะไปกันเลยอ๋อแล้วจะแย่ไปแฮดเดียวซื้อบัตรดอนแล้วคือกล่าวบุเนาะนู่นเนี่ยระดับแกถุงดำนี่เมื่อ
มือ
อือเหรอสบัดดอนโดเนาะ
โด
โดกลานี่นะคะไปหาทอนล่าแต่ลูกคอพัดทอพัดทอนี่นะคะหุย
ค่ะ แล้วก็ขึ้นไปต่อเลยนะคะ นี่แถวนี้คือแบบข้าวสวยมาก คุณแม่บอกว่าปีนี้คือแบบข้าวสวยมากเลยค่ะ นี่ต้นข้าวคือแบบใหญ่มากเลยนะคะ พอเราไปเราก็เจอกับเห็ดอีกแล้วนะคะ เราก็เก็บรัวๆเลยค่ะ รออะไรคะ นี่เยอะมากเลยนะคะ โอเคไปกันต่อค่ะ ว้าว แดดเริ่มออกแล้วนะคะ นี่แดดก็เริ่มตะวันตกนะคะ นี่ตะวันตกดินแล้วนะคะ ก็แดดก็จะประมาณนี้นะคะ
ลมแรงมากเลยนะคะนี่ ตอนนี้วันนี้เราจะมาเก็บบอนกันด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวเราไป
这把刀了，
แกงเก่งบอนนะคะ แกงบอนนะคะนี่คือแบบเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆโอ้โหย
他我那刀怕我那把刀那这把刀呢，你到把鸟亏了，那赶紧话这个。
เล็กๆแบบนี้คือแบบน่ากินมากเลยนะคะ คือแบบจะอร่อยมากเลยนะคะ บอนนะคะ ต้นบอน
เดี๋ยวบ่
คุณแม่ก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะนี่
我们宝个讲太的，
อือหือ
谢谢。
นี่เราเก็บแล้วนะคะ คือแบบได้เยอะมากนะคะ ก็จะกินรากด้วยนะคะ รากคือแบบอร่อยยัมมี่มากเลยนะคะ นี่ เยอะมากจริงๆเลยค่ะนี่ค่ะ ใส่ถุงค่ะอู้หูได้เยอะมากเลย ใส่กระเป๋าเลยจ้า โอเค เก็บต่อจ้า <laughs> แล้วเราจะขึ้นไปบนสุดยอดตรงนู้นเลยนะคะ บนเขาสุดๆเลยนะคะนี่ ยอดเขานะคะ คือแบบบรรยากาศคือแบบเลิศมากเลยนะคะ แล้วก็ท้องฟ้าด้วยแบบ สดใสมากเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ โอ้โหดูสิคะท้องฟ้าวันนี้คือแบบสดใสมาก แค่ดึงแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะบอน ยิ่งเล็กยิ่งอร่อยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็สะบัดดินออกไปเลยนะคะ นี่นะคะ เยอะมากเลยค่ะ นี่ ว้าว คือแบบเยอะมากเลยนะคะ นี่เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้มันจะเล็กมันก็อร่อยนะคะ ยิ่งเล็กยิ่งดีค่ะ
啊破了个，
เก็บรัวๆเลยจ้าอ้อยชะ นี่ อุ๊ยแม่งเขาทำอะไรกันน่ะ อุ้ยตอนนี้เราก็มาถึงจุดสุดยอดแล้วนะคะนี่ กระท่อมนะคะ ทุกกระท่อมก็จะมีแบบนี้นะคะ ที่ตัก น้ำใส่แบบนี้นะคะ นี่ เพื่อที่จะเก็บน้ำนะคะนี่ นี่น้ำจากน้ำฝนนะคะก็
นี่นะคะบรรยากาศนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ถ้าเรามองดูข้างล่างนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างล่างเห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นตรงนานะคะ นี่เขาก็จะทำนาไปด้วยนะคะ ตรงข้างล่างนะคะ โอเค เราก็จะลงดอยต่อนะคะ แบบชันมากเลยนะคะเพื่อนๆดูสิคะ นี่ให้ดูบรรยากาศข้างบนบ้างนะคะ นี่ โอ้โหสวยมาก
ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ เดินลงเขานะคะ ก็จะเดิน ลมแรงมากเลยนะคะ ว้าว บรรยากาศดีดี
นี่นะคะต้นข้าว จะกลับแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพิ่งกลับแล้วนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย